ย่างย่างย่าง <laughs> มาเที่ยวหลวงพระบางต้องย่าง ย่างเลาะเบิ่ง ถ้าบ่ย่างมันสิบ่ได้เห็นหลายบ่อน หลวงพระบาง โอ้ นักท่องเที่ยวเต็มทางเลยกลางคืนมา พิลึกพิลึกพิลึก พุ่นน่ะ เฮิรนเข้าเฮิรนเก่าเฮิรนแก่ ป๋อ ต่อหาน หานนี่เต็มเลย อันนี้คือหลวงพระบาง โอ้ พิลึก เป็นแต่สะออนพี่น้องเอ้ยสะออนเพิ่นขายเครื่องขายของ เพิ่นเริ่มบ่เปิดขายเซเจอนะ คนหลายปานนี้ ขายปิ้งปูปิ้งปลาก็ได้เงินหลายนะ ขายแนวอยู่แนวกินนี่ โอ้ยพิลึกพิลึก บรรยากาศหลวงพระบาง ค่อยย่างไปค่อยย่างเลาะเบิ่งเลาะเที่ยวนี่ละ ทางหน้าไปก็ เป็นอาณา ตลาดมืด สอน สอนเพิ่นอาณา ได้ได้เฮิรนแคมทาง เป็นบ่อนหาเงินจนหมดขวัญคนแนว คนหลายอะไรได้ เอ่อจะ คักหลายคักหลายอันนี้ ร้านอาหารอยู่เทิง เยอะเฮอแต่ละแขวงแต่ละแขวงนี่มีนักท่องเที่ยวเต็มแบบนี้ <laughs> แต่ละหาเงินง่าย ค่อยนี่ต้องอนนา เฮ็ดล้ออยู่ ขายล้อขายข้าวเหนียว กับปิ้งปิ้งปิ้งหมูปิ้งปิ้งป่าประเภทนี้แหละ คือสิได้ขายดี อ๋อ คนหลายเลยเอามาเต็มทางเต็มถนนหนทางเลย ผีเลิกลายผีเลิกลาย ฮอดพีแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วนะ ฮอดหอพระบางละฮอดเขตพระราชวังละ หมอแค้นก็มามื้อนี้ หมอแค้นนี่หมอแค้นยาว
เอามาแล้วห้องต้องเลี้ยงทางนั้น
เอารถไปใส่หรอ ร้านขายเครื่อง
เป็นยังเงินเออเป็นยังมันเอาน้ำเอาหัว เอากินน้ำด้วย เอากินไหมกินไหม
หอพระบางในยามกลางคืน แม่โวย เลยจึงเลิงงามก็เนาะ งามมาเลยอันนี้ อ๋อ งามหลายงามหลายพี่น้องเอ้ย หอพระบาง เอาย่างไปเรื่อยๆ
ก็ยอดได้คิวๆเลย เปียบ้านจะดำ ตึมคนจะเต้นนะปกติเนี่ยบุญยำสิ้นแม่แถวเกือแม่นอนอนนม
ทางเข้าพระราชวัง ทางเข้าพระราชวัง ย่างตามฟุตบาทดีกว่า เจ้าพากันย่างไปพิลึกแท้ <laughs> ซ้ำย่างไปเบิ่งไปเลยเลยนะ เย้ยเย้ยเย้ยคนย่าง โอ้ย ย่างลายก็ เจ็บละพี่น้องเอ้ย คัดแข้งคัดขา เจ็บปะนาพื้นเกิบพื้นตีนพุ่นละ เกิบเกิบแข็งได้ จะเจ็บพื้นหมด เดี๋ยวสิหาทางกลับห้องก็บ่ไหวละ ตลาดกลางคืน โอ้ กะแล่มพัด กะแล่มพัดเมืองหลวง ได้ขายดีเลย เขาเจ้ามา ไต้เทน ไต้เทนอยู่วัดใหม่ สุวรรณภูมิรามบ่สุวรรณ ภูมิราม เอาเอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อยยางละ <laughs> เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยยางแล้ว ขัดแข้งขัดขาแล้วบัดนี้ ยางหลายมื้อหลายวันโพด